แล้วมีจุดประสงค์ใดหรือเปล่าถึงมาเรียนโรงเรียนนี้คะ
อืม มาหาพ่อครับ
พ่อหนูอยู่โรงเรียนนี้เหรอ แล้วพ่อหนูเป็นใครเหรอ
พ่อผมเป็นเสือสีขาว
อ๋อ คนนั้นพ่อหนูเหรองั้นเรียกผอว่าแม่ก็ได้นะ
เอา
ทำไมถึงมาเรียนโรงเรียนนี้เหรอคะ หนูได้ข่าวว่าผอโรงเรียนนี้สวยมากๆเลยค่ะ หนูก็เลยมาเรียนค่ะ
เข้าใจผิดแล้วค่ะคนนั้นไม่ใช่ผอค่ะ
ไอยาชิ
안녕하세요. 생애자그리소 모든 제주기 서로로와 행수를 주신하다 크리마스
ไอ้ยาภาษาเกาหลีตึง
우리는 한국 어부두하고 주박하겠지. 감사합니다.
진짜 일요일 날 일어나야 한다.
누가
พิงกี้พิงกี้มึงจะทำอะไรวะ กูจะเทหิมะให้ทั่วโรงเรียน เพราะกูขี้เกียจรอหิมะมันตกไอ้เหี้ย
เฮ้ย ใครบังอาจมาเทหิมะลงมา อย่าให้รู้นะเดี๋ยวผอจะหักคะแนนให้หมดเลย
เอาละทุกคนเราต้องเทหิมะให้ทั่วโรงเรียนเลยนะ
รอหิมะตกไม่ดีกว่าเหรอ
เสียเวลาไอ้สัสไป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 เทเลยพวกเทเลยเทเลยเทเลย ไอ้เมลี่อย่ามึงเสียงดังมาแต่ไกลเลยมึงมีเฮียอะไรเมียกูแม่งมีชู้กับไอเด็กห้องสองแค่นี้มึงก็ร้องไห้แล้วเหรอวะขี้ขลาดชิบหายมึงก็ไปแย่งเลยดิให้มันรู้ซะบ้างมึงพูดถูกว่ะเดี๋ยวกูจะไปแย่งมันมาคืนมันจะได้รู้ซะบ้างว่าผู้ใดหำเล็กหำน้อย เฮ้ยมึงใช่ไหมที่บังอาจมาแย่งเมียกูสเลอชิบหายแย่งเมียชาวบ้านเฮียนี่แม่งเป็นเอดส์มึงเลิกคบกับมันซะเพื่ออนาคตที่ดีของมึงมึงเข้าใจกูไหม เออที่จริงผมก็ไม่ได้จะเป็นชู้กับเมียคุณหรอกนะแต่พวกเราเมามอยกันเรื่องที่ว่าผอนั้นไปเกย์ในห้องน้ำกับใครไม่รู้แล้วอีกอย่างกูเป็นเกย์กูชอบผู้ชายกูไม่ได้ชอบผู้หญิงมึงก็แหกขี้ตาดูซะบ้างนะก่อนที่จะด่าคนอื่นไปไปมั่ว
แกโทโกห้องหนึ่งนี้ตรงสเปคฉันทุกอย่างเลยว่ะ เอาเลยไหมล่ะ ได้ข่าวว่าเขาเป็นประธานนักเรียนด้วยแหละ แต่แกต้องระวังด้วยนะ มีคนชอบเขาเยอะ และอีกอย่างเขาโคตรหยิ่งชิบหายเลยล่ะอีดอก
โถแกก็พูดอะไรขนาดนั้นถึงแม้รูปลักษณ์ภายนอกเขาก็จะดูหยิ่งไปหน่อยแต่ข้างในอาจจะแบบอาจจะเป็นมิตรก็ได้นะดูสายตานางสิ
แกก็ลองไปคุยกับเขาดูสิ ก็จะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงไง คนอย่างแกทำได้อยู่แล้ว เอาจัดเลย
เออไงนายชื่อโทโกห้องหนึ่งใช่ไหม
อุ้ยแมรี่หน้าแดงว่ะมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเขินใครหรือเปล่าฮะมึงเป็นอะไรให้แน่กูรู้นะกูรู้นะแน่แน่แน่
เฮ้ยไอแมรี่ทำไมมึงหน้าแดงวะเฮ้ยมึงเป็นเฮียอะไรเลอ มึงแพ้อะไรหรือเปล่ามึงกำลังแบบว่าเขินใครบางคนอยู่หรอกนะอือ
สงสัยมึงกำลังคลั่งรัก มีโจอะไรเด็ก
เงียบบัดเดียวนี้ไอ้พวกนักเรียนกระโปรงทั้งได้ทั้งห้องหนึ่งและห้องสองเลยหุบปากบัดเดียวนี้กูจะมาประกาศว่าจะให้ยกเลิกงานวันคริสต์มาสนะทุกคนนะไอ้พวกที่มันเทหิมะลงมาก็ช่วยกันเก็บหิมะด้วยนะเข้าใจไหมแล้วพอน่ะก็ได้จัดกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครูก็เบื่อเบื่อพวกเธอก็หัดเบื่อบ้างนะครับไม่ใช่หัดเบื่อกิจกรรมนะหัดเบื่อพอ้นะกิจกรรมก็ไม่ใช่อะไรอย่างไรเลยก็คือกิจกรรมที่ทุกคนคาดหวังนั่นแหละกีฬาสีก็จะมีการเกิดกีฬาสีเกิดขึ้นในอีกสองเดือนข้างหน้าก็จะมีการฝึกซ้อมด้วยล่ะขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจซ้อมด้วยแค่นี้แหละบาย
เอาอีสัตว์ โอ้ยเหี้ยอุตส่าห์เตรียมงานอื้อเลย กู กูก็เบื่อกันอยู่แล ว กีฬาสี